วันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปู่เทพคร
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีพี่น้อง ชาว
อืม
YouTube ทุกๆช่องนะครับ
ครับ
คนวิทีวี
ครับผม
บาวตุแกนบาวพงพอง ที่นี่วิธีชาวบ้านบาวเสียงข้านครับ
ครับ ครับ
มื้อนี้ นะครับทิพย์สถานปู่เทพบ้านเลขที่ 28 หมู่15บ้านกะทิตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ มาเบิ่งบรรยากาศสดๆกันเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับมื้อนี้บางครั้ง FC ทุกท่าน นะครับบ่ฮู้ว่ามื้อนี้ทิพย์สถานปู่เทพมีงานหยัง ขอขอบคุณนะครับช่อง YouTube ช่องใหญ่ๆนะครับที่แวะเวียนมาหา กับคนวิทีวีบ่าวพงพองบ่าวที่แกนวิถีชาวบ้านบ่าวเชียงคาน
ครับ
นะครับมาติดตามหวยเพื่อนบ้านเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ หวยเพื่อนบ้านปู่เทพ เข้าวันพุธ
สมมติครับ
ใช่ไหม
ครับ
2ตัว บนล่าง
ครับผม
แล้ววันศุกร์ก็09นะครับ
เต็มเต็ม
ฉะนั้นพี่น้อง ที่กำลังเบิ่งอยู่ในตอนนี้รอสักครู่
ครับ ครับ
นะครับให้ผมได้บอกพี่น้องว่ามื้อนี้ ที่สถานปู่เทพคือมีแต่คนนุ่งขาวห่มขาวตามปู่เทพอยู่เรื่อยนะครับ
ครับครับ
มาสองงวดเข้าซ้อนๆแล้วฉะนั้นมื้อนี้ วันจันทร์เนาะ เลขลาวไหม
แม่นครับ
เลขเพื่อนบ้านเนาะเฮาข้ามโขง
วันที่9 ครับ
เนาะ วันที่9ข้ามโขง
ครับ ครับ
นะครับข้ามโขงไปเพื่อนบ้านเฮา ฉะนั้น เฮาพร้อมแล้วหรือยัง
อืมพร้อมแล้วครับ
ครับผม
ได้เวลาเอาหรือยัง
ได้เวลาแล้วครับ
ได้แล้ว
ได้
ผม
ครับ
เวลาแล้วเนาะ
พร้อมแล้วครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมสิกราบขอพรท้าววิรูปักษ์จะเข้านะครับ
ครับครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออัญเชิญเทวามหาราชณพื้นดินณอากาศทุกสถานโปรดมาเป็นสักขีเป็นพยานประกอบการสร้างความดีบัดนี้ เทิน สาธุเด้อองค์ท้าววิรูปักโข ผู้ที่ดูแลพญานาคทั้งสี่ตระกูลเด้ มื้อนี้มื้ออื่น เป็นมื้อที่ปู่เทพจะได้ไหว้วอนขอพร ขอดวงวิญญาณท้าววิรูปักโข ขอดวงพญานาคดวงวิญญาณพญานาคทั้งสี่ตระกูล จงมาหกอุ่มมาตุ่มมาโฮมหน้าทิพสถานปู่เทพแห่งนี้หากแม่นท่านได้เห็นได้กินนะครับได้เห็นแสงเทียน ได้กินธูป ได้ยินเสียงข้าพเจ้าเอิ้นแล้วก็ขออัญเชิญมาประดิษฐานณโรงพิธีตรงนี้ มื้อนี้ข้าพเจ้าสิได้ขอโชคขอชัยขอโชคขอหมานให้กับพี่น้องเพื่อนบ้านของเฮาครับ เราเข้าไม่ได้เราก็ขึ้นเลยทีนี้
อ้าว ของแท้ตัวนี้ ของแท้ตัวนี้
เฮาเคยเอาห้าโต
ครับ
ฉะนั้นสามโต เฮาใส่พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ จกทั้งสามเลยพร้อมกันเนาะ
ครับ
ครับผม ดูดมือดีวะอาจารย์
ดูดแล้ว
เอาดูดมือนะ
เลข 4 ครับ
4 ครับพี่น้องครับ
ตัวแรก 4 นะครับ
ตัวแรก 4 นะครับ
4 ข้ามโขงพรุ่งนี้วันที่ 9
ข้ามโขงมื้ออื่นนะครับ
ตัวเลข 4
4 เด้อ
ขอเด้อปู่ พ่อพี่น้องได้มีเงินมีคำ พอได้ซื้อโน่นซื้อนี่ให้พี่น้องกิน
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง 8
โอ้
8
48 แม่นบ่
ครับผม 48 ครับ
ตัวสุดท้าย แล้วก็อีกสองตัว
ครับ
นะครับ 48 เรียบร้อย โดดเข้ามือแล้ว 483
483
ฉะนั้นพี่น้องตัดหัวตัดท้าย
48
ไผเคยเบิ่งคลิปวิถีชาวบ้านกับบ่าวสังขารและคนสุรินทร์ทีวี
ครับ
ฝากช่องของเฮานำแน่ก็คือ บ่าวพองกับบ่าวทิแกนที่มาถ่ายเลขลาว
ครับ
ที่มาถ่ายเลขเพื่อนบ้าน
ครับ
นะครับ ที่ทิพย์สถานปู่เทพเป็นครั้งแรก
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่สามคือ 4 8
48
3
3
ขออีกสองตัวสุดท้าย
ครับ
นะครับ ขอให้พี่น้องทั้งประเทศ ผู้ที่เบิ่งถ่ายทอดทิพย์สถาน
พิมพ์ให้หน่อยครับผม ไลฟ์สด
กดไลค์กดแชร์อยู่ในขณะนี้
พิมพ์มาสามตัวนะครับ 483 พิมพ์ให้หน่อยนะครับ
พี่น้องจงเฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ ในมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ 483
483 483 พิมพ์ให้หน่อยครับ
สองตัวนะครับ สามตัวได้มาแล้ว
จึ๊บ มาทีเดียวพร้อมกันเลย
กลับมา
สองครับ
สอง ขอให้เป็น 27 เด้อ
สอง สองอะไร ลุ้นกัน สอง
อยากให้เป็นสอง อยากให้เป็น 7 บอก
ขอให้เป็น 7 เด้อ
จะเป็นตัวไหน
23
23 โอ้ ด้านหลังลุ้นกันดู
พี่น้อง
เลขพี่น้องอีกแล้วครับ 23 อ้าว ใครจะเอาไปรัฐบาลไทย รัฐบาลเพื่อนบ้านก็เอาไปได้นะครับผม
หากแม้นบุญกุศล
483 กับ 23
งานพรุ่งนี้ คืนนี้เราสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางพ่อขาวแม่ขาว
พิมพ์ให้หน่อยครับผม
เดินทางมาทั่วประเทศ
483 กับ 23 ครับ พิมพ์ให้หน่อยครับ
หากแม้นพี่น้องยังไม่ได้มาตอนนี้ก็ทัน ถ้าอยู่ใกล้ๆ นะครับ เราก็มาร่วมไหว้พระสวดมนต์นะครับ เย็นปฏิบัติธรรมรักษาศีลไปพร้อมกัน ใครมาหาปู่เทพทิพย์สถานในวันนี้ หรือวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านหมดหนี้หมดสินนะ
สาธุ
และใครที่ดูอยู่ทางบ้านอยู่ พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งอยู่ทางบ้านอยู่
ครับ
ขอให้ท่านบ่ต้องกินปลาทูเด้อ ไปซื้อพิซซ่ามากินเลย
โอ้ สาธุ
นะครับ 2 ทุ่ม ขอให้ท่าน 2 ทุ่มครึ่งเนาะ
ครับ
ขอให้ท่านโชคดี
ครับ
นะครับ ขอให้ท่านโชคดี ฉะนั้นงวดนี้ขอฝาก พี่น้องประเทศไทย
ครับ
ทุกท่าน จงมีความสุข เงินอย่าได้บก อย่าได้ขาด อย่าได้เขิน ให้เป็นดังเส้นคำว่า น้ำบ่อแก้วไหลหลั่งลงมา 3,000 คนกินบ่มีบก 6,000 คนกินบ่มีเสี้ยง กินอิ่มแล้วน้ำบ่อแก้วก็ไหลหลั่งลงมา โอมอุอะมุมะเงินมา
สาธุ
โอมอุอะมุมะมุนมา สัพพาวินาสสันตุ โอมทุเลทุเล สวาหายะ สาธุนะครับ ย้ำตัวเลขครับ
ย้ำครับ ตัวเลขครับผม
4 8
3
3
3
บ่หนีกันครับ 3
ครับ
บ่หนีเลย
ครับ
บ่หนี 83 พี่น้องมักบ่ 43 พี่น้องมักบ่
ครับ
ตัดเอาเด้อ
ครับ
นะครับ พิเศษ 23
23
บ่ได้ดิ้นเลย พี่น้องพ้อกันเด้อมื้ออื่น
ครับ
ถ้าแม่นหลังจากปู่เทพบวงสรวงแล้ว พี่น้องจัดไป ถ้าคลิปช่องต่างๆ นี่กำลังออก
ครับ
ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับ ขอพี่น้องจัดไป ถ้าคลิปช่องต่างๆ นี่กำลังออก
ครับ
ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับ ขออัญเชิญเทวดาจงสถิตกับ ณ ดินแดนที่ท่านอยู่ เดี๋ยวเวลาผมจะเรียกท่าน ผมจะอัญเชิญชุมนุมเทวดา ขอให้ท่านมารับฟังผมด้วยครับ สาธุ
สาธุ สาธุครับ 483 กับ 23 นะครับ ทุกคนนะครับ อ่ะ ปู่ครับผมแจ้ง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม